ยวพี่น้อง เจียวไข่เรียบร้อยแล้วค่ะ นี่ <laughs> เมนูง่ายๆ วันนี้ ไข่เจียว แล้วก็ ข้าวเหนียว เดี๋ยวไปเบิ้งข้าวเหนียวกันข้าวนอน แล้วก็มีปลาร้าสับพี่น้องเดี๋ยวแกะปลาร้าสับนี่ข้าวเหนียวค่ะ ฮ้อนๆพี่น้องเนี่ย เอาเตรียมไปก่อน แกะปลาร้าสับอันนี้ซื้อมาจากตลาด ปลาร้าสับ อร่อยพี่น้องอันนี้แล้วก็สิล่างมะเขือค่ะ แกะปลาร้าสับก่อนได้พี่น้องเลย แกะปลาร้าสับก่อน อันนี้ปลาร้าสับค่ะ บ่บ่แกะหมดดอกพี่น้องยังกินบ่หมดน่าแกะอันเดียวพอ เอาหน่อยนึงแล้วก็หักไปคือเก่า เพราะว่ากินบ่หมดดอกค่ะมันหลาย เอาพอกินหมด นี่ปลาร้าสับไปแล้วแล้วก็เดี๋ยว ล้างมะเขือค่ะมีมะเขือกับแก้มจ้ะ มีมะเขือพี่น้องใส่ถ้วย กินกับปลาร้าสับมะเขือ ล้างมะเขือกินกับปลาร้าสับ ได้อาหารมีสักมีพี่น้องมั้ยเนี่ย มีปลาร้าสับแล้วก็มี ไข่เจียวเออผัดหมี่อีกอย่างนึง นี่ค่ะมะเขือ ปลาร้าสับ ผัดหมี่ ผัดหมี่ค่ะ อาหาร ผัดไปเต็มอันนี้นะคะเมื่อเช้าเนี่ยผัดหมี่ ตักไปกินได้ อาหารอันนี้ผัดหมี่ผัดมื้อเว้นนี่ค่ะพี่น้องจ๋า นี่แหละอาหารเฮามีแค่นี้นะมื้อนี่ อ่ะ สามสี่อย่าง <laughs> พอแล้วจ้านี่อาหารเฮามีซ้ำนี่ละจ้า พี่น้อง ตอนนี้ก็พอกินแล้วค่ะ นี่แหละไป ไปกินกันจ้า